การหาคู่จากบริษัทจัดหาคู่ต่างจากการหาคู่ทั่วไปเองยังไงคะ
ต่างมากเลยนะคะ เพราะว่าอย่างเวลามาใช้บริการจัดหาคู่ของ Bangkok Matching เนาะเราสกรีนประวัติหมดเลยค่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนเราทำงานให้นะคะ เราเลือกว่าเรารับสมาชิกท่านใดบ้าง อย่างเช่น ท่านที่เราไม่รับก็จะเป็นกลุ่มที่สุขภาพจิตอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามีโรคร้ายแรง หรือว่าเป็นบุคคลล้มละลายที่ยังสถานะล้มละลายอยู่ หรือมีประวัติอาชญากรรมนะคะ แล้วก็สมาชิกของเราส่วนใหญ่จะจบปริญญาตรีขึ้นไป หรือถ้าจบน้อยกว่าปริญญาตรีก็จะต้องมีรายได้ที่ดีและมั่นคงอย่างเงี้ยค่ะ มันต่างจากการหาคู่ทั่วไป อีกอย่างหนึ่งคือเราระบุหมดในโปรไฟล์นะคะ ว่าคุณคนนี้ส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่สูบบุหรี่ไหมสักไหมถ้าสักสักกี่จุดใหญ่ไหมสุขภาพกายเป็นยังไงบ้างมีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมนะคะ แล้วเคยแต่งงานมาไหมถ้าเคยแต่งงานมามีลูกติดไหมแล้วลูกอยู่กับใคร คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ด้วยกันไหมคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรอยู่ที่ไหนพี่น้องมีกี่คนจนไปถึงการศึกษาจบอะไรมาตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ จนสูงสุดเท่าไหร่เราไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ยามว่างชอบทำอะไร ชอบอ่านหนังสืออะไร ชอบฟังเพลงอะไร ชอบทานอาหารอะไร เป้าหมายในชีวิตจะเห็นว่ามันละเอียดมากเลยนะคะ สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่เราถามแบบนี้ค่ะ คือคุณไม่ต้องเสียเวลาในการเรียนรู้กัน มันเป็นการ shortcut เนาะทางลัดในการทำความรู้จักกัน ลองคิดดูว่าถ้าสมมติคุณเจอใครที่ชอบสักคนหนึ่งที่ยิมน่ะแล้วคุณเดินเข้าไปคุยกับเขาอ่ะ คุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะรู้ถึงไปทางคุณพ่อคุณแม่พี่น้องว่าทำงานอะไรแบบนี้ แล้วก็โรคร้ายเนี่ยไปเจอคนเองข้างนอกที่ยิม หรือไปที่แอปหาคู่ใครจะบอกถูกไหมคะ เพราะว่าไม่มีใครหรอกอยากจะบอกคนที่เขาชอบว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาการเงินหรือว่าสุขภาพจิตสุขภาพกายมาที่ Bangkok Matching บอกหมดจริง ๆ มันเลยกลายเป็น shortcut ที่ประหยัดเวลาได้มากนะคะ แล้วก็ด้วยระดับค่าบริการเนาะคนที่เข้ามาเลยกลายเป็นคนที่การเงินมั่นคงสำหรับพี่นะ พี่ว่ามันเป็นสิ่งที่ควรลงทุนแล้วก็คุ้มค่าค่ะ